เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ชมรม To be Number One โรงเรียนสันกำแพงตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในรูปแบบของกิจกรรมนันทนาการ เช่น การประกวด To be Number One Idol การแข่งขันด้านดนตรี กีฬาและการเต้น เพื่อพัฒนาศักยภาพตามความสนใจ นำไปต่อยอดสร้างรายได้และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และส่งตัวแทนเข้าร่วมค่ายและกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำความรู้มาเผยแพร่ต่อไป สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เปิดให้บริการมาแล้ว ห้า ปี มีอาสาสมัครประจำศูนย์ สิบห้า คน หลักการทำงานคือแก้ไม่ได้ให้เราช่วย ทำหน้าที่รับฟังและให้คำแนะนำที่ดี หากสมาชิกมีปัญหาทั้งด้านครอบครัว สังคม อารมณ์ เพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ใจ ด้านการพัฒนา อี คิว มีกิจกรรมสร้างสุขแบบให้อิสระกับสมาชิก เพื่อผ่อนคลายจากความเครียด เช่น การร้อง เล่น เต้น ดนตรี และศิลปะ เช่น การเพ้นจ้อง หรือร่มบ่อสร้าง การทำหมวกกะโล่ และต่อจากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่น้อมนำโครงการเป็นแนวทางในการพัฒนาวัยรุ่นและเยาวชน ภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่สอง และมีผลการดำเนินงานอาทิ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตเจ็ดเชียงใหม่ อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่สองและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ และทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตเจ็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเคยติดยาเสพติดเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดเพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่มีสมาชิก To be Number One อายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวน สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คน มีอำเภอและชมรมครอบคลุมทุกประเภท รวม เก้าร้อยยี่สิบหก แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีม To be Number One Teen Dancer Size ได้รับรางวัลระดับประเทศครบทั้ง สาม รุ่น และมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ สิบสอง ระดับประเทศ จำนวน สาม คน